สวัสดีครับ เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับสามกระบี่สาวนะครับ ผลงานการเขียนของเนี่ยอูเชงและงานแปลของคุณจำลองพิศนาคะนะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าจิวแชร์และเจ๋งบวนตึงนั้นมาสมทบกันที่บ้านของปังกวงเตียว แต่มีศัตรูมาติดตามครับ คนนั้นก็คือเล้งบักกวง เรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับ ขณะที่จิวแชร์กับเจ๋งบ้วนตึงช่วยกันรับมือกับเล้งบักกงอยู่อาวุธลับคล้ายมีดสั้นก็ถูกลอบซัดออกมา แต่เป็นเจงบ้วนตึงที่สะบัดกระบี่ปัดตกลงไปได้ มีคนผมแดงเพลิงลอยทิ้งตัวลงมาร้องให้จิวแชร์นั้นมอบตัวจะดีกว่า พอจิวแชร์เห็นคนผู้นี้ก็ต้องตวาดกลับว่าลอบใช้อาวุธลับอาบยาพิษนับว่าเป็นลูกผู้ชายได้อย่างไร แล้วจิวแชร์ก็ซัดลูกเหล็กกลมคืนใส่ ผู้ที่มาใหม่ผมแดงเพลิงผู้นี้ก็คือลุยไฮอิมเป็นนักสู้สังกัดขององค์ชายหยงเจิ้งผู้เป็นโอรสองค์ที่สี่ของคังซีฮ่องเต้แต่คังซีฮ่องเต้นั้นไม่ค่อยโปรดปรานนักพระองค์โปรดปรานองค์ชายสิบสี่มากกว่าคังซีฮ่องเต้นั้นมีโอรสสิบหกพระองค์และพระธิดาเจ็ดพระองค์แม้คังซีฮ่องเต้ในวัยหนุ่มก็จัดว่าเป็นฮ่องเต้ที่องอาจกล้าหาญแต่พอถึงวัยชราก็อยากจะใช้ชีวิตที่สงบสุขดังนั้นเมื่อถึงคราวที่ต้องแต่งตั้งรัชทายาทก็รู้ว่าถ้าองค์ชายหยงเจิ้งนั้นครองราชย์ก็ต้องเป็นฮ่องเต้ที่โหดเหี้ยมแน่จึงคิดจะแต่งตั้งรัชทายาทเป็นองค์ชายคนอื่นไว้โดยเขียนเป็นพินัยกรรมวางไว้บนขื่อในพระตำหนักองค์ชายหยงเจิ้งเองก็เหมือนจะรู้ตัวดีว่าฮ่องเต้คังซีนั้นไม่พอพระทัยตนจึงสมรู้ร่วมคิดกับคอลงต่อพระเจ้าน้าของตนและซ่องสุมกำลังคนไว้เพื่อชิงราชสมบัติโดยมีมือดีสี่คนซึ่งลุยไฮอิ่มก็เป็นหนึ่งในสี่นั้นเล้งบักกงก็คงจะร่วมด้วยในไม่ช้าที่สำคัญได้ลามะนิกายเสื้อแดงผู้ประดิษฐ์ผลหยาดโลหิตหวยติ๊กจื้อแจกจ่ายให้กับลูกน้องขององค์ชายหยงเจิ้งไว้ใช้ดังนั้นครั้งนี้จิวแชร์ได้รับบาดเจ็บจากผลหยาดโลหิตนี้จากการขว้างมาของลุยไฮอิ่มพอเห็นหน้าลุยไฮอิ่มจิวแชร์ก็ปาผลหยาดโลหิตกลับคืนไปลุยไฮอิ่มได้ยินเสียงลมที่แหวกอากาศมาก็ไม่กล้ารับแต่เล้งบักกงกลับยื่นไม้เท้าหัวมังกรฟาดผลหยาดโลหิตนั้นกระเด็นไปลุยไฮอิ่มร้องบอกกับจิวแชร์ว่าจิวแชร์นั้นถูกพิษจากผลหยาดโลหิตภายในสิบสองชั่วยามถ้าไม่ได้รับการรักษาก็ต้องตายทางที่ดีให้จิวแชร์นั้นติดตามตนไปเมืองหลวงจะดีกว่าแต่จิวแชร์กลับตอบย้อนไปว่าถ้าตนคิดจะรับใช้ราชการคงจะเข้าเมืองหลวงไปตั้งแต่เมื่อสามสิบ ปีก่อนแล้วแล้วให้ลุยไฮอิมวางอาวุธเถอะจะได้เป็นบุญกุศลต่อลูกหลานลุยไฮอิมไม่เสียเวลาเกลี้ยกล่อมอีกต่อไปกระโดดชักมีดกระหน่ำฟันใส่ศีรษะของจิวแชจิวแชก้มหลบไปได้ไม้เท้าหัวมังกรของเล้งบักกงก็ฟาดมาถึงจิวแชยังใช้เท้าเตะไม้เท้าเบี่ยงออกไปได้ขณะที่ลุนไฮอิ่มกับเล้งบักกงลุมทำร้ายจิวแชอยู่กระบี่ของเจงบ้วนตึงก็เข้ามาช่วยสกัดไว้จิวแชจึงผละออกจากวงล้อมได้พลันได้ยินเสียงฝีเท้ามาเข้ามาใกล้ก็รู้ว่าเป็นผู้คนที่มาจากบ้านของปังกวงเตียวคนจากบ้านปังกวงเตียวยังมาไม่ถึงที่ต่อสู้ก็ถูกสมุนนักรบที่ใช้ผลหยาดโลหิตเป็นอาวุธเข้าล้อมไว้ปังเองคีอุ้มปังลิ้มอยู่กำลังจะติดตามปังกวงเตียวฝ่าวงล้อมออกไปผลหยาดโลหิตใบหนึ่งก็หล่นมาจากเบื้องบนปังเองคีกอดปังลิ้มไว้ในอ้อมแขนแน่นเจงบ้วนตึงพระจากการต่อสู้กับเล้งบักกงออกมาซัดมีดเล่มหนึ่งไปสกัดผลหยาดโลหิตที่กำลังลงมาครอบศีรษะของกวงเหลียนหล่นไปได้แล้วกระโจนไปคว้าตัวปังลิ้มไว้แต่ปังเองคีกลับไม่มีชีวิตรอดจากผลหยาดโลหิตศีรษะต้องหลุดออกจากร่างจิวแชติดพันการต่อสู้กับเล้งบักกงอยู่ตะโกนให้ทุกคนหนีไปก่อนไม่ต้องเป็นห่วงตนเจงบ้วนตึงอุ้มปังลิ้มไว้ในมือซ้ายมือขวาปัดปลายกระบี่คุ้มกันกวงเหลียนออกไปส่วนกวงเหลียงเฮียก็อุ้มปังเองอยู่เห็นปังเองคีผู้เป็นสามีของตนตายอย่างน่าอนาถจิตใจแทบแตกสลายเฮ่งเล้งกับถังเหียวลังต่างช่วยกันคุ้มครองกวงเหลียงเฮียถอยหนีออกไปถังเหียวลังใช้กระบี่มังกรขนองที่เป็นกระบี่วิเศษฟาดฟันผลหยาดโลหิตขาดไปหลายใบและสังหารศัตรูได้หลายคนจากที่ฝึกวิชามาเป็นเวลานานครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกที่ถังเหียวลังนั้นได้ลงมืออย่างแท้จริงแต่มีศัตรูสองคนที่ดูเหมือนไม่เกรงกลัวกระบี่มังกรขนองในมือของถังเหียวลังเลยคนหนึ่งนั้นใช้แส้อ่อนเจ็ดท่อนเป็นอาวุธอีกคนใช้โล่ใหญ่เป็นอาวุธเฮ่งเล้งคุ้มกันกวงเหลียงเฮียกับปังเองโดยไม่คำนึงถึงเรื่องอื่นปังกวงเตียวก็ใช้เพลงกระบี่ไล่ลมสังหารศัตรูได้สองคนฝ่าออกมาด้านนอกได้จะเข้าไปช่วยเฮ่งเล้งกับกวงเหลียงเฮียก็เห็นว่ามีร่างของคนสองคนลอยมาจากด้านบนคนหนึ่งเป็นจิวแชอีกคนหนึ่งเป็นเล้งบักกงเล้งบักกงฟาดไม้เท้าใส่ปังกงเตียวแต่ปังกงเตียวก็ใช้กระบี่มาต้านไว้แต่ก็ต้องกระเด็นถอยหลังไปหลายก้าวจิวแชพอตั้งหลักได้ก็หันไปช่วยถังเหียวลังรับมือกับศัตรูที่ใช้แส้เจ็ดท่อนจิวแชคว้าหัวไหล่ของผู้ใช้แส้บีบจนไหปลาร้าหักไป ทำให้ถังเหียวลังนั้นสามารถจัดการกับผู้ที่ใช้โล่ได้โดยฟันขาทั้งสองข้างของมันขาดเสมอเข่าเฮ่งเล้งกำลังเผชิญกับนักรบอีกสองคนถังเหียวลังกำลังจะเข้าไปช่วยแต่จิวแชร์ล้างแขนเสื้อไว้กระซิบว่าให้ระวังเฮ่งเล้งให้ดีแล้วจิวแชร์ก็พลาออกไปรับมือกับศัตรูต่อถังเหียวลังฟังแล้วก็ไม่เข้าใจแต่เห็นจิวแชร์พละตัวออกไปช่วยปังกวงเตียวที่กำลังเสียเปรียบอยู่ถังเหียวล้างก็อยากจะไปช่วยอาจารย์แต่ทางกวงเหลียงเฮียกับปังเองนับว่าเป็นผู้ที่มีฝีมือด้อยที่สุดจำเป็นต้องเร่งไปช่วยโดยที่ลืมคำพูดของจิวแชร์ไปจิวแชร์นั้นเกิดความระแวงในตัวเฮ่งเล้งตั้งแต่แรกแล้วเพราะจิวแชร์มีประสบการณ์ช่ำชองในยุทธภพมั่นใจว่าฟังไม่ผิดว่าผู้ที่อยู่ด้านนอกของปังกวงเตียวนั้นมีมากกว่าหนึ่งคนแต่พอเปิดประตูออกกลับมีเพียงเฮ่งเล้งคนเดียวแต่พอออกมานอกบ้านกลับพบลุยไฮอิมกับเล้งบักกงรออยู่แล้วเป็นไปได้ว่าคนทั้งสามนั้นนั่งม้ามาตัวเดียวกันแต่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนมิฉะนั้นจิวแชร์คงจะสังหารเฮ่งเล้งไปตั้งแต่แรกแล้วทางปังกวงเตียวแม้ฝึกเพลงกระบี่ไล่ลมมานานแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ออกถ้ารับมือกับเหล่านักรบธรรมดาก็คงจะได้เปรียบอยู่พอที่จะใช้ต้านรับได้แต่กลับไม่ได้เปรียบเลยแม้ปังกวงเตียวจะใช้อาวุธลับทำร้ายเล้งบักกงได้แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นตัวเล้งบักกงพอเห็นเพลงกระบี่ไล่ลมของปังกงเตียวก็เอ่ยปากชมเล้งบักกงใช้ไม้เท้าฟาดและใช้กรงเล็บฝ่ามือสีแดงฟาดใส่บ่าของปังกวงเตียวจนเนื้อหลุดติดมือไปก้อนใหญ่แม้จิวแชร์จะพยายามเข้ามาช่วยแต่ก็ฝ่าการลงมือของเล้งบักกงเข้าไปไม่ได้จำเป็นต้องถอยออกมาแล้วปังกวงเตียวก็ล้มฟาดลงกับพื้นจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกกวงเหลียงแม้มีฝีมืออ่อนด้อยที่สุดก็ติดตามเจงบ้วนตึงอยู่ตลอดเวลาจนลุ้นไฮอิ่มกระโดดเข้ามาใช้ดาบฟันใส่กวงเหลียงกวงเหลียงตั้งรับอย่างเต็มกำลังแต่ก็ต้องเอี้ยวตัวหลบออกมาถูกลุยไฮอิมเตะเข้าที่ขาจนบาดเจ็บแต่สายตายังมองหาปังกวงเตียวสหายรักกวงเหลียงเห็นปังกวงเตียวลุกขึ้นมาได้แต่เดินเซซัดเซโซร้องบอกว่าให้หนีไปหนีได้คนเดียวก็ให้หนีไปคนเดียวเจงบ้วนตึงจะเข้าไปช่วยก็สุดวิสัยที่จะต้องต่อสู้พัวพันอยู่ไม่นานผลหยาดโลหิตก็หล่นมาครอบศีรษะของปังกงเตียวปังกงเตียวร้องออกมาได้แค่คำเดียวศีรษะก็หลุดออกจากบ่าปังลิมที่เป็นทารกอยู่ในอ้อมแขนของเจงบ้วนตึงก็ร้องไห้ออกมาด้วยความตกใจเจงบ้วนตึงตัดสินใจที่จะช่วยทารกไว้ก่อนจึงมอบปังลิมให้กับกวงเหลียงอุ้มไว้เจงบ้วนตึงจับกระบี่ขึ้นบุกฝ่านักรบพากวงเหลียงกับปังลิมออกมาจากวงล้อมในขณะที่ลุยไฮ อิมก็ติดตามออกมานักรบสองคนคิดจะขวางหน้าเจงบ้วนตึงไว้ก็ถูกอาวุธลับอาบยาพิษซัดจนตายไปลุ้นให้อิมคิดจะติดตามไปใกล้ๆก็เกรงอาวุธลับของเจงบ้วนตึงจึงสั่งให้เหล่านักรบนั้นซัดผลหยาดโลหิตออกไปแต่ผลหยาดโลหิตนั้นเหมาะกับการซัดจู่โจมในระยะไกลในระยะประชิดชุลมุนจึงไม่เหมาะรอจนเจงบ้วนตึงฝ่าออกไปได้สิบวาเหล่านักรบจึงซัดผลหยาดโลหิตออกไป ห้าถึงหก อันเข้าหาเจงบ้วนตึงเจงบ้วนตึงซัดมีดสั้นใส่จนผลหยาดโลหิตเหล่านั้นต้องระเบิดล่วงลงพื้นเจงบ้วนตึงพากวงเหลียงออกมาไกลรัศมีของผลหยาดโลหิตแล้วหันมองไปยังวงต่อสู้เห็นจิวแชยังโลดแล่นต่อสู้อย่างคล่องแคล่วไม่มีทีท่าว่าจะแพ้ก็เบาใจลงพลันได้ยินเสียงปังลิ้มร้องไห้ออกมาคาดว่าคงจะอ่อนล้าในที่สุดก็หลับอยู่ในอ้อมแขนของกวงเหลียงผู้เป็นตาเจงบ้วนตึงจึงก้มหอมแก้มปังลิ้มด้วยความเอ็นดูจิวแชร้องตะโกนให้พวกเจงบ้วนตึงนั้นหนีไปก่อนนัดเจอกันอีกทีที่อำเภอตันเลี้ยวกุ้ยและทาสิทธิ์ของเจงบ้วนตึงที่เคยสั่งสอนเป็นคนไม่ดีก็จัดการให้เป็นคนพิการซะอย่าได้ลังเลเจงบ้วนตึงร้องต่อไปว่าขอให้ปลอดภัยหวังว่าจะเจอกันที่อำเภอตันเลี้ยวกุ้ยแล้วพวกเจงบ้วนตึงก็รีบหนีออกไปจิวแชเห็นดังนั้นก็ถอนหายใจโล่งอกจิวแชหันไปมองกลุ่มของถังเหี่ยวล้างเฮ่งเลี้ยงและกวงเหลียงเฮียยังสามารถรับมือนักรบสามคนได้อยู่แต่ก็กลัวว่าถ้าเปลี่ยนศัตรูเป็นเล้งบักกงหรือลุ้นไฮอิ่มทั้งสามคนคงจะรับมือไม่ไหวพลันเล้งบักกงก็ฟาดไม้เท้าใส่จิวแชแต่จิวแชก็ใช้กำลังภายในรับไว้ได้เล้งบักกงรู้สึกเหมือนฟาดใส่ก้อนหินไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วอาการบาดเจ็บของจิวแชที่ถูกผลหยาโลหิตนั้นบั่นทอนพละกำลังของจิวแชไปมากแล้วจิวแชโลดแล่นเข้าหากลุ่มของถังเหี่ยวลังช่วยสังหารนักรบทั้งสามไปได้ก็สั่งให้พวกถังเหี่ยวลังนั้นรีบหนีไปก่อนถังเหี่ยวลังไม่กล้าขัดขืนคำสั่งจึงพาพรรคพวกหนีไปได้ยินเสียงผลหยาดโลหิตติดตามมาจิวแชร้องเตือนให้ใช้หนามพิษซัดผลหยาดโลหิตถังเหี่ยวลังกับพวกก็รีบหนีโดยมีพวกนักรบสี่ห้าคนไล่ติดตามอย่างไม่ลดละจิวแชพอเห็นทั้งสามหลบหนีได้อย่างปลอดภัยก็คิดจะสกัดลุยไฮอิ่มกับเล้งบักกงไว้สุดความสามารถดวงตาเบิกโพลงแดงฉานด้วยแววอำมหิตลุยไฮอิ่มฟาดดาบใหญ่ใส่จิวแชถูกจิวแชใช้ฝ่ามือฟาดข้อมือลุยไฮอิ่มจนแตกละเอียดนักรบสองคนที่ติดตามมาเห็นลุยไฮอิ่มได้รับบาดเจ็บจึงหันหลังวิ่งหนีไปเล้งบักกงสั่งให้นักรบที่เหลือซัดผลหยาดโลหิตใส่จิวแชจิวแชไม่มีกระบี่ได้แต่ใช้อาวุธลับและหลบหลีกอยู่เพื่อขวางทางไม่ให้มีคนติดตามถังเหี่ยวหลังได้อีกเรานักรบพูดกันว่ากลับกันดีกว่าอย่าไปต่อแยกับคนผู้นี้เลยเพราะการต่อสู้ครั้งนี้ปังกวงเตียว และปังเองคีแม้จะตายไปแล้วแต่เหล่านักรบก็ตายไปไม่น้อยเหลือเพียงเล้งบักกงกับนักรบอีก สี่ห้า คนเท่านั้นแต่เล้งบักกงคล้ายจะไม่ยินยอมแม้รู้ว่าจิวแชนั้นท่าร่างไม่ค่อยจะคล่องแคล่วเหมือนในตอนแรกเล้งบักกงร้องดานเหล่านักรบอย่างไม่พอใจว่าใช้การไม่ได้ตามเราไปพวกมันหนีไม่พ้นหรอกเหล่านักรบนั้นจงรักภักดีต่อองค์ชายหยงเจิ้งกลับถูกเล้งบักกงต่อว่าเช่นนั้นก็ไม่พอใจเพราะเล้งบักกงนั้นเพิ่งจะถูกเชิญเข้ามากลับมาดูหมิ่นพวกตนจึงแกล้งเดินตามไปช้าๆปล่อยให้เล้งบักกงเดินเข้าหาจิวแชตามลำพังจิวแชซัดอาวุธลับใส่ใบหน้าของเล้งบักกงอาวุธลับปักใส่ตาซ้ายของเล้งบักกงจนมืดบอดไปเล้งบักกงต่อสู้มานานปีไม่เคยพ่ายแพ้เช่นนี้มาก่อนจึงเกิดโทสะฟาดไม้เท้าหัวมังกรใส่จิวแชสุดแรงจิวแชคว้าปลายไม้เท้าไว้ได้ทั้งสองยื้อยุดกันอยู่พักหนึ่งไม้เท้าหัวมังกรของเล้งบักกงก็หักกลางจิวแชเงื้อเท้าเตะใส่เล้งบักกงลอยไกลสามวาแต่ก็ถูกไม้เท้าครึ่งท่อนฟาดใส่ทรวงอกจนบาดแผลปริแตกกำลังภายในแตกซ่านจิวแชเป็นถึงศิษย์คนหนึ่งของเล้งบ้วยห่วงและเป็นผู้ที่สำเร็จเพลงกระบี่ไล่ลมเพียงคนเดียวในแผ่นดินนี้ในที่สุดก็ต้องมาตายในถิ่นทุรกันดารแห่งนี้เล้งบักกงรีบนั่งลงโคจรลมปราณรักษาตัวแต่ก็ไร้เรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นเหล่านักรบก็เดินเข้ามาเล้งบักกงตำหนิว่าศัตรูตายไปแล้วเพิ่งจะกล้าโผล่มานักรบผู้หนึ่งตอบว่าก็พวกตนใช้การไม่ได้จึงไม่คิดจะมารับความดีความชอบอันใดจึงปล่อยให้เล้งบักกงนั้นตัดหัวจิวแชไปมอบให้กับองค์ชายเองเลยละกันพูดจบก็พากันหันหลังกลับเล้งบักกงนั้นบาดเจ็บสาหัสจะลุกยังลุกไม่ได้ถ้าไม่มีคนช่วยเหลือคงจะต้องมาตายที่นี่แน่จึงรีบกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่าศัตรูถูกฆ่าตายแล้วทุกคนล้วนมีความดีความชอบอย่ามาขุ่นเคืองกันเรื่องแค่นี้เลยเหล่านักรบจำใจที่จะต้องช่วยพยุงเล้งบักกงกับลุยไฮอิมขึ้นแต่นับจากนี้เรื่องระหว่างเล้งบักกงกับเหล่านักรบผลหยาดโลหิตก็จะกินใจกันตลอดไปลุนไฮอิมเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็ถามหาเด็กหนุ่มที่ใช้กระบี่ก็หมายถึงถังเหี่ยวลังเหล่านักรบตอบว่าหนีไปได้แต่มีนักรบ สามสี่ คนไล่ติดตามไปอยู่แต่มันหนีไปพร้อมกับเฮ่งเล้งลุยไฮอิมได้ฟังก็เอ่ยว่าคงจะมีหวังตามได้แล้วสั่งให้พวกนักรบแยกย้ายกันไปแจ้งกองหนุนให้อ้อมไปดักสกัดไว้เหตุการณ์ในครั้งนี้องค์ชายหยงเจิ้งนั้นมีจุดประสงค์อยู่สองประการก็คือ นำตัวหรือจับตัวของจิวแชร์ไปมอบให้กับคังซีฮ่องเต้ด้วยตนเองเพื่อให้คังซีฮ่องเต้นั้นสับจิวแชร์เป็นหมื่นหมื่นชิ้นเพื่อระบายความแค้นและประจานไม่ให้มีคนทรยศอีกอีกประการก็คือองค์ชายหยงเจิ้งนั้นต้องการกระบี่มังกรขนองของชอเจียวน้ำเพราะได้ยินจากคนในวังว่ากระบี่นี้เป็นกระบี่วิเศษและเพลงกระบี่ไล่ลมของจิวแชร์ดังนั้นปฏิบัติการครั้งนี้แม้จะตัดหัวของจิวแชร์ไปมอบให้ได้แต่ก็นับว่าบรรลุเป้าหมายเพียงครึ่งเดียวลุยให้อิ่มกับพวกนักรบจึงไม่ค่อยพอใจนักนั่นจึงทำให้เล้งบักกงไม่พอใจเข้าไปอีกที่ตนนั้นเสียทั้งอาวุธเสียทั้งดวงตาบาดเจ็บสาหัสกลับไม่มีผู้ใดที่พอใจในผลงานนี้เลยทางถังเหียวลังเห็นว่ามีนักรบติดตามมาอยู่จึงบอกให้เฮ่งเล้งพากวงเหียงเลี้ยหนีไปก่อนตนจะคอยสกัดเหล่านักรบนั้นไว้ให้เฮ่งเล้งสีหน้ายินดีจึงบอกกับกวงเหลียงเฮียแต่กวงเหลียงเฮียบอกว่าจะร่วมทุกข์กับถังเหียวลังจึงมอบปังเองให้กับเฮ่งเล้งอุ้มไว้ขณะที่เฮ่งเล้งสองจิตสองใจจะละปังเองมาดีหรือไม่ก็ได้ยินเสียงถังเหียวลังต่อสู้กับศัตรูสี่คนมีสองคนล้มลงอีกสองคนได้รับบาดเจ็บจากหนามพิษเฮ่งเล้งเห็นถังเหียวลังยังจู่โจมนักรบที่บาดเจ็บอยู่อีกสองคนก็รีบวิ่งออกมาช่วยแต่ถังเหียวลังก็ใช้เพลงกระบี่ไล่ลมสังหารศัตรูได้หมดสิ้นแล้วเฮ่งเล้งกรอกตาเช็คความคิดเอ่ยว่าเพลงกระบี่แสนประเสริฐถังเหียวลังไม่ได้สนใจรีบหันมาดูกวงเหลียงเฮียกับปังเองด้วยความเป็นห่วงครับเหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าคนในบ้านปังกงเตียวนั้นนับว่าบ้านแตกสลายขาดกระจัดกระจายแยกย้ายกันไปทั้งเหียวลังเฮ่งเล้งและกวงเหลียงเฮียต้องคุ้มครองปังเองหลบหนีออกมาส่วนอีกสายหนึ่งก็เป็นเจงบ้วนตึงกับกวงเหลียงที่ต้องคุ้มกันปังลิมจิวแชร์ได้เสียชีวิตไปแล้วการหลบหนีของคนทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมาติดตามเหล่าซือขอเล่าสามกระบี่สาวได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ